สวัสดีครับ พบกับผมกิ๊กชาแนล ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกทม ยาย เป็นอะไรมากรุงเทพเธอแรก ฮะ
ไม่ได้เป็นเนอเลอร์แล้ว
วินนี่บ่
บ่
อ้าว รู้สึกเป็นอะไร ฮะ ตื่นเต้นนี่บ่ จะไปหาน้อง
ตื่นเต้นอยู่เจอมันฮอดไวๆ
<laughs>
นั่งรถ
การนั่งรถ
เมื่อยนั่งรถ
พาคุณแม่เพิ่นไป เยี่ยมน้องสาว อยู่กรุงเทพครับ ตอนนี้ก็ฮอด ไอไก่ย่างเขาสวนกวางครับ พอดีเมื่อกี้ก็ได้จอดซื้อไก่ ซื้อผลิตกัน ทบระเดินทาง <coughs> มาจากเธอแล้วกรุงเทพนี่
ไม่ได้มาจากเธอ
เธอแรกวะเนี่ย
เธอแรกในชีวิต
ในชีวิตเลยนะครับ
<laughs>
เธอแรกในชีวิตผู้ชายพามากรุงเทพ อาจยาแก้แพ้ไว้เม็ดนึงครับพี่น้อง <laughs> มีนอนเลย ได้เพิ่มไฟฟ้าไอ้น้องสาว
ได้เห็ดละโงก
ฮะ
ได้เห็ดละโงก
เห็นละโงกมาทางไหน
ซื้อเอา
ซื้อจากบ้าน
ซื้อ200 300
โอ้ ได้เห็นละโงกนี่ เอา
ได้ดอกกระเจียว
เบิ่ง ดอกกระเจียวน้ำเพิ่นว่าลืมเพ้อใส่คือว่าเห็นลืมเพ้อเลย
ลืมอีลอก
อีลอกนะคือเพ้อเลยอีลอก
จังแล้วอีลอกอีลอกไทยบ้านไทยเมืองเอาของอีลอกเนาะ
น้องชายคุดอีลอกมาครับพี่น้อง ว่าแล้วเฮ้อเอ้ยปูแบ่งมาอย่างดีเอาเสื้อกระสอบลืมไว้อยู่หน้าเฮ้อบัดนี้โอ้ มาฮอดสว่างแล้ว ว่าละขี่รถไปเอามันไกลโพด มันละตายดอกบัดนี้
มันก็น่าละตายเนาะละแห้วนะ
ให้เอาทิมเลยนี่
ที่ทิมเดี๋ยวหันมาไปกันนะได้กินอยู่
ภาพก็สั้นนี่นะครับเพราะว่าผมไม้กันสั้นผมบ่มันบ่มีไม้กันสั้น เหี่ยวจากเธอแล้วนี่
เออเนอะ
<laughs> หิวข้าวหรือเปล่า
บ่ ว่าเพิ่งกินข้าวดาวอะข้าวหนมนะเอาอยู่บ่ ข้าวหนมอยู่ในโต๊ะนะ
กินได้บ่ขนม ซื้อขนมมา
ใครอยู่มีหึงข้าวหนมนะ
ซื้อขนมไปตลาดครับเช้าซื้อขนมมา เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ
พอ10 นาที เบรกไว้ก็ถ่ายต่อ